ดูนะเอานิดเดียวเยอะไป หยอดเพื่อโอเคนะครับเราก็จะหยอด คนดูนะครับ
เมื่อกลัวมันจะกัดมือครับที่ว่ากลิ่นที่ว่าแรงๆที่ว่า
ครับ โอเค
ไม่กลิ่นเลยไม่เป็นไร
นี่ก็ ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับเนี่ย แข็งแล้วครับเนี่ย หน้านวลขึ้นมาก็ถือว่าโอเคละ คือตัวปรับสภาพกรดตัวนี้นะครับมันจะช่วยทำให้ เราเก็บน้ำยางได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
มันจะแยกแยกระหว่างหน้าครับยาง
นะครับ มันจะแยกน้ำกับยางออกออกโดยสิ้นเชิงเลยครับเนี่ย ครับ
แล้วก็อย่างที่ว่า มันเหม็นเนี่ยมัน
ครับแล้วหนึ่ง
ล่าง
ดีที่สุดจะทำให้ยางไม่เหม็นครับ
ยางเรียบเลย
หนึ่งยางไม่เหม็นสองน้ำกรดจะไม่มีอายนะครับ เดี๋ยวผมจะไป หยอดตรงที่
ปกติ
ยางยังไหลอยู่ มันจะไม่ทำให้ยางหยุดไหลนะครับ
เป็นพวก พอไปเนี่ยพอพอเราหยอด
ครับ
มันมันก็จะระเหยมันยางที่ย่อยอยู่มันก็จะยุด
โอ เคแค่นี้ก็
เรามันก็จะหนายางมันจะขึ้นลาขึ้นมันเลย
ใส่เยอะใส่เยอะก็ได้นะครับจะไม่มีปัญหาเอาใส่เพิ่มอีกดิ
มันก็ถ้า มาละต้น
ใช่
เอาเอาเอาน้ำยางมาเอาน้ำกรดมาใส่เพิ่มอีก ใส่มากใส่น้อยไม่มีปัญหานะครับครับถึงจะใส่เยอะก็ นี่ครับ ใส่เยอะเข้าไปก็ไม่เป็นไรครับ เราไม่ต้องกังวลว่ามันจะเยอะไปน้อยไปครับ นะครับ
นี่ว่าหนาฝนหนาฝนแล้วก็หยอดเลย หยอด
ก็โอเคแล้วครับเนี่ย
ใช่ พอดีพอพอมันมันมามันระหว่างน้ำ
ทิ้งไว้สัก
ระหว่างเนี่ยยางกับน้ำมันก็จะแห้ง
สองนาทีก็แห้งแล้วครับ ครับ
คือเราไม่ต้องมาเพราะว่าฝนตกแล้วมันจะ
สองนาทีก็จับตัวเป็นก้อนละ
เสียเอาไม่ทัน
ครับ
หน้าฝนเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูต้นที่ยังยังไหลอยู่นะครับเดี๋ยวตักตักน้ำกรดไปหน่อยครับ
เราก็ มีไหม
มันมีเมื่อมันเทยาวมามัน มันยาวมามามาครับลองมาดู
อ่ะตักตักไป
ผมเทผม
ถ้าเขายังไหลอยู่แบบนี้ครับ เอาเทลงไปเลย นิดเดียวนิดเดียว พอโอเคพอละ ครับนี่ครับ คือน้ำยางเขาจะไม่หยุด